สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบชมพู่นะคะ ใบชมพู่กับใบมะขามเทศ ที่บ้านไร่วังพยอมหมักไว้ตั้งแต่เมื่อตอนเดือนเมษายนนะคะ หมักไว้กับน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะคะ ขนาดรากต้นไม้ยังชอนชัยขึ้นมา กินหากินบนนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมดินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวสับบ้างเล็กน้อย จะทดลองปลูกผักในกระถางดูนะคะ เพื่อเป็นการทดลองนะคะ เพราะว่าหนีหอยทากด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดินในไร่เรานะคะ ก็ขุดมาช่วงนี้ก็ ฝนตกพรำๆตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็จะทำให้ มีการชื้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็ผสมดินผสม มะพร้าวสับ อันนี้ใหญ่ใหญ่ แล้วก็เป็นดินก้นกระถางเก่า ก็ทั้งดินใหม่แล้วก็ ใบไม้นะคะ ใบชมพู่ ที่หมักไว้ตั้งแต่เดือนเมษานะคะ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยา กันยาก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ ก็ 4-5 เดือนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะสำหรับ ใบไม้หมักนะคะ นี่ เราก็จะหมัก แล้วก็มาผสมนะคะ พอดีเลยไปขุดดินในไร่มาได้หน่อยหนึ่ง ยกไม่ไหว ตอนนี้ทำงานทุกวันทุกวันทุกวันเข้า เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่ก็จะมีเศษไม้บ้างบางทีใบไม้ยังไม่หลุดไม่ยังเป็นไม่เป็นผงนะคะ ยังเป็นใบอยู่แต่ถ้าจับแล้วก็จะยุ่ยเปื่อยหมดนะคะ นี่ เราก็ ผสม เดี๋ยวเราจะทดลอง อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ทดลองปลูกผักในกระถาง มีปัญหาคือหนีหอยทาก ปลูกในบ้านไม่เคยได้กินเลยนะคะ ขนาด เพาะไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นกระหล่ำปลีนะคะ ตอนแรกว่าจะย้ายนะคะ ก็ ไม่ได้ย้ายได้สักครั้งหนึ่งเลย ก็ตั้งไว้หอยทากก็มากินบ้าง แมวมาวิ่งบ้าง โดนฝนล้มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆแคะนะคะ แคะเฉพาะต้นที่สวยๆ แล้วก็ยังดีอยู่ เราก็จะลองไปปลูกนะคะ ว่าได้ผลหรือไม่นะคะ นี่ ก็จะคัดเอาต้นให้ตั้งๆไปนะคะ อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะคะ ได้ผลไม่ได้ผลก็ ต้องรอลุ้นกันนะคะ เพราะเป็นดินที่ผสม ไม่รู้ว่าใช้ได้แล้วหรือยังด้วยนะคะ เพราะว่าหมักไว้ก็ประมาณ5 เดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา6 เดือน 5-6 เดือนก็ครึ่งปีแล้วน่าจะใช้ได้เนาะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ ต้องรอลุ้นกัน อันนี้กระถางหนึ่งก็จะใส่ประมาณ 3-4 ต้น นี่ค่ะ ก็จะต้องรอลุ้นกันนะคะ อันนี้ต้นหักหมดเลย ฝนตกมั่ง แมวย่ำ ก็ต้องรอลุ้น ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็บ้านไร่วังพยอมปลูก ไม่เคยได้ย้ายนะคะ ไม่เคยย้ายได้แยก คือหว่านก็บางๆหน่อยหว่านในแปลงนะคะทำแปลง ใช้รถไถทำแปลงแล้วก็ หว่านเลย ถ้าหนาจัดก็ถอนออกนะคะ ไว้ให้พอได้ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก่อนได้ก็ ค่อยๆถอนนะคะ ถอนออก ถ้ามากจัดแล้วก็แบ่งปันไปเหลือก็เอาไปขายนะคะ ก็จะมี คนที่ชอบกิน ลูกผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักคะน้าหรือว่ากวางตุ้งหรือว่าผักกาดขาวลูกเล็กๆเนี่ย เขาก็จะชอบนะคะ ไม่น่าจะใส่กาบมะพร้าวเลย อันนี้ได้มาเยอะเลย ต้องแบ่ง อ้าว อันนี้โคนหมุนไปหมุนมาโคนหัก อันนี้ก็โคนหักอีกเหมือนกัน ได้สองต้น กำลังบ่นเลย ว่าจะมีหอยอีกไหมที่แท้ทำไมมันยับเยินแบบนี้ที่แท้ก็มีหอยนี่เองนี่ค่ะ กำลังเดินเดียดะเลยนะคะ นี่ มิน่าล่ะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาลง กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้ที่ต้นดีๆเลยนะคะ ไม่มีหอยกัด ไม่มีรอยพับนะคะ ได้ทั้งหมดเลย6กระถางนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะอยู่ได้ยันโต ยันได้เก็บกินหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นแค่การทดลองเดี๋ยวจะต้องไปปลูกไว้ข้างนอกในสวน คุณตานะคะ ต้องเอาไว้ฝากไว้นู่น วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ